ถึงเราจะไม่ละมันยังไงมันก็ต้องจากเราใช่ไหม ตาโยมต้องพังหูจมูกลิ้นกายใจโยมต้องพัง นะ เราจึงเห็นความพังก่อนพังไง เราจะได้ปล่อยวางเวลามันพังจริงๆเราจะได้ไม่ทุกข์ และเราจะเข้าถึง อมตะธรรมคือความไม่ตายได้ ทำยังไงเราจะ ถอน ความเป็นตัวเราของเราออกจากสิ่งที่แก่เจ็บตาย นั่นคือเราต้องหมั่นดู หมั่นดูใจของเรา รูปพังไปแล้วแต่ความยึดถือของสัตว์ทั้งหลายผู้ยึดติดนั้น ไม่ได้ยึดติดแค่รูป แต่ยึดติดเวทนาด้วยคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาด้วยความจำได้หมายรู้สังขารด้วยความปรุงแต่ง วิญญาณด้วยความรู้แจ้ง รูปพังแต่นามธรรมอีกสี่ตัวยังยึดอยู่ เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ปัญหาคือตรงนี้ ดังนั้นการที่รูปพังหรือกายสัพเพทากายแตกทำลายนั้นยังไม่จบ สังสารวัฏยังดำเนินต่อ